ครับผม สวัสดีครับ กะสิพามาชมบักแตงโมเนาะครับเนาะ มื้อนี้ครับ แตงโมบ่ได้ใส่น้ำหยดเด้อพี่น้องเด้อ ครับ ปลูกธรรมชาติเนาะครับเนาะนี่ นี่หน่วยเพิ่นงามๆ เป็นบักแตงโมแบล็คแจ็คครับ อีกอาทิตย์กว่าๆ ก็ได้เก็บแล้วครับนี่ พามาชมเบิ่งหน่วยเพิ่น ปลูกแบบธรรมชาติครับ นี่ยอดเพิ่นก็สิเริ่มเหลืองแหน่ครับนี่ ครับ เสียงนกเสียงกาก็หลายเนาะครับเนาะ ครับ อู้ หน่วยเพิ่นงามครับพี่น้องเอ้ย พู้นนะ ครับ งามครับพี่น้อง หน่วยเพิ่นกำลังมนๆ ใบมนๆ บักเอฟใหญ่เลยครับนี่ พี่น้องเอ้ย หน่วยบักอย่างใหญ่เลยครับนี่ ครับ พามาย่างเลาะเบิ่งเนาะครับเนาะ บ่ได้ตัดยอด บ่ได้ฉีดยาจับดอกจับหยังเลยครับนี่ ฉีดแต่ยาเทปบินครับ เทปบินกับทวีห้าครับนี่ ยาเทปบินกันแมงตับเต่าเนาะครับเนาะ บ่ได้ฉีดยาหลายครับนี่ ทวีห้าฆ่าบ้งครับนี่ นี่ อู้ย หน่วยเบิ่งแหน่ล่ะพี่น้องเอ้ย ใบเพิ่นก็ยังสดชื่นอยู่ครับนี่ ครับ เริ่มปล่อยยาแล้วครับนี่ แมงบ้ง ปลอดสารแฮงครับนี่ นี่ยากามือพี่น้องเอ้ย ค่ะ ฉีดยากามือ พามันไป อยากแห้งแหน่อยู่ครับนี่ อาศัยน้ำหมอกเนาะครับเนาะ เบิ่งแหน่พี่น้องบรรยากาศ ตอนนี้ก็เป็นพระอาทิตย์กำลังสิตกดิน บรรยากาศบ้านเฮาเนาะครับเนาะ นี่หน่วยเพิ่น โอ้ย หน่วยงามแฮงครับนี่ เปิดให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ บ้งเจาะอีกแล้วครับนี่ เจาะเหยียบซุหน่วยเนาะครับเนาะ นั่น ตัวใดใบปกแม่นเลยครับ แมงบ้ง นี่แมงบ้ง โอ้ย คือเจาะหลายแท้น้อนี่ แดดอ่อนๆ เพิ่นออก เพิ่นออกมาเจาะ โอ้ย หน่วยก็ถือว่าดกอยู่ครับนี่ พืชหลังนาเนาะครับเนาะ แต่ว่าหม่องนี้สิโนนแหน่จักหน่อยเด้อครับเด้อ นี่ เบิ่งแมงบ้งพี่น้องเอ้ย ฮอยแมงบ้งครับนี่ นี่ตัวเพิ่น บีบเลยครับ ยากามือเฮา นี่ โอ้ย แมงบ้งหลายคักครับนี่ ครับ ครับ มาย่างเลาะเบิ่ง หม่องเป็นฮ่มไม้นี่ใบเพิ่นก็สิแห้งเนาะครับเนาะ ใบเริ่มแห้งแน่ครับนี่ แถวนี้ พามาเลาะเบิ่ง แตงโมแล่น คาแต่แล่นหนีลูกปืนพี่น้องเอ้ย บ่ได้ถ่าย บ่ได้อัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ ค่ายทหารก็สิอยู่หั่นครับ ไปหั่น แตงโมชายแดนครับนี่ เทิงปลูกเทิงหนีลูกปืนครับนี่ ผลผลิตส่ำนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับนี่ ผมก็สิขอจบคลิปไว้เท่านี้เนาะครับเนาะ ครับ สวัสดีครับ